ทรู 5G และ ทรูไอดี ร่วมสนับสนุนหลักคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour born Pink ในประเทศไทยนะคะ ให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษในการรับชมคอนเสิร์ตระดับโลก พร้อมกับชวนร่วมกิจกรรมลุ้นรับสิทธิพิเศษมากมายค่ะ
กับผู้บริหารทุกท่านบนเวทีด้วยครับ เปิดจำหน่ายนะครับ
ทรู 5G ผู้นำเครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งและ ทรูไอดี ผู้ให้บริการดิจิทัลแพลตฟอร์มชั้นนำร่วมสนับสนุนหลักคอนเสิร์ตใหญ่ของสี่สาววง BLACKPINK จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ที่จะมาจัดคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink ในประเทศไทย ซึ่งเป็นการเอเชียทัวร์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ K-POP Girl Group โดย ไลฟ์เนชั่น เทโร ผู้จัดคอนเสิร์ตในไทยได้จัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ พร้อมประกาศความร่วมมือในการสนับสนุนคอนเสิร์ตครั้งนี้ ที่ได้กลุ่ม True รวมถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาร่วมสนับสนุน ดร.ธีรเดช ดำรงพลาสิทธิ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ร่วม บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน กล่าวว่ากลุ่ม True รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมสนับสนุนคอนเสิร์ตระดับโลกของวง BLACKPINK ให้ Blink หรือแฟนๆของวง BLACKPINK ได้สัมผัสประสบการณ์การรับชมสุดพิเศษ ที่จะเติมเต็มความสุข ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ให้กับลูกค้า True และลูกค้ารายใหม่ ได้ร่วมกิจกรรมและพบกับโปรโมชั่นพิเศษมากมาย เพื่อลุ้นรับสิทธิ์ VIP เป็นแขกคนพิเศษของคอนเสิร์ต หรือรับของที่ระลึกสุดพิเศษจาก True
รอบนี้นะครับทาง True เองเราก็เตรียมนะครับแพ็กเกจมากมายนะครับให้กับลูกค้า True แล้วก็ชาว Blink คนไทยทุกท่านนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเราเองนะครับมีทั้งแพ็กเกจสำหรับคนที่เป็นตัว Top Spender นะครับที่มีสิทธิ์นะครับสามารถเข้าชมได้นอกเหนือจากนี้เองนะครับเราก็มีของขวัญสุดล้ำพิเศษเฉพาะลูกค้า True เท่านั้นนะครับที่จะสามารถเอาไปใช้นะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้ารอบ Sound Check ได้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็สุดพิเศษจริงๆนะครับสำหรับลูกค้าชาว True เท่านั้นครับเราเองมอบประสบการณ์ตื่นตาตื่นใจระดับ World Class แบบนี้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมีประสบการณ์คอนเสิร์ตร่วมกันมาเป็นลูกค้าชาว True ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเดิมลูกค้าใหม่รับสิทธิ์ได้ทั้งคู่นะครับ
วง BLACKPINK ได้เปิดฉากการแสดง World Tour Born Pink อย่างยิ่งใหญ่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และได้เดินสายเปิดการแสดงสุดประทับใจในสหรัฐอเมริกา ก่อนจะมาเปิดแสดงที่กรุงเทพ ซึ่งเป็นการเปิดฉาก World Tour ในเอเชียเป็นที่แรก สำหรับ BLACKPINK World Tour Born Pink ในไทย จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 7 และวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2566 ที่ลานสนามกีฬาแห่งชาติ สนามศุภชลาศัย
พบกับกิจกรรมสุดพิเศษสำหรับลูกค้า True นะคะรอติดตามกันได้เลย
ผู้ที่สนใจร่วมกิจกรรมกับ True สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง
ชาว True มาเจอกันเยอะๆนะคะ Love you. We hope all of you are looking forward to our world tour Born Pink in Thailand.
www.true.th/trueblink
See you guys at the concert.
Bye!
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ